ฟ้าเขียนไปแล้วว่าพี่ฟ้าบริจาคเอ่อ ร่างกายตัวเอง เป็นอาจารย์ใหญ่เนาะ ไม่เคยพูดเลย อืม พี่ฟ้าเคยจำได้เขาพี่ฟ้าถามเขานะว่าการที่เราบริจาคเป็นอาจารย์ใหญ่อะได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยคือคือคนที่เอาร่างเราไปได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นเริ่มได้ศึกษาเพิ่งเข้าใจอะเขาบอกว่าเหมือนกับว่าจะได้ไปเขาเรียกว่าเอาไปเป็นความรู้ให้กับนักศึกษาแพทย์ในการแบบช่วยรักษาคนต่อไป แล้วก็คนที่เป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยเวลาที่เสียชีวิตไปเขาก็จะมีเขาเรียกว่าพวงหรีดพระราชทาน ให้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ถือว่า
ประชาชนสด
มันตายไปมันก็เอาไปไม่ได้เนาะร่างกายแต่ว่ามันจะมีบริกบริจาคแยกด้วยนะสำหรับดวงตาหนูบริจาคแยกไปสองอย่าง
อวัยวะ
ร่างกายกับดวงตาแยกกัน แต่ไม่รู้ทุกวันนี้เอกสารเอกสารชื่อตัวเองยังคงอยู่ในนั้นอยู่หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนที่ ตอนก็สิบ สิบแปดแล้วมั้ง